สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำกลีบเลี้ยงดอกกุหลาบนะคะ เริ่มต้น ถักทีนะคะ เป็นวงกลมทั้งหมด สิบแปด ครั้งในวงกลมนะคะ ขึ้นต้นวงกลมด้วยโซ่สองแบบนี้ ดึงได้ พันหัวเข็ม แล้วก็ ถักทีนะคะ ทั้งหมด สิบแปด ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด และสิบแปดนะคะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็เชื่อมกัน ต่อไปขึ้นโซ่สองนะคะ ลงที หลักเดิม แบบนี้ แล้วทีอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้ว V T แล้ว V ก็คือแถวนี้เราจะทำ T V T V ไปจนรอบแถวนี้นะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็เชื่อมกันเหมือนเดิม ก็เชื่อมแถวนะคะ เสร็จแล้วขึ้นด้วยโซ่สอง แล้วก็เราจะถัก T นะคะ ทุกหลักเลย ถัก T แบบนี้นะคะ ทุกหลักจนรอบทั้งหมด สี่แถวนะคะ ก็ถัก T ทำแบบนี้สี่แถว เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีค่ะ นะคะ เราครบสี่แถวแล้วนะคะ แล้วเราก็เชื่อมกันเหมือนเดิม ขึ้นด้วยโซ่สอง เสร็จแล้วลงทีที่หลักเดิม ถักทีไปอีก สี่ครั้งนะคะ ให้ได้ทีสี่หลักแบบนี้ โซ่สองพลิกกลับนะคะ ลงทีหลักเดิม ให้ได้สี่หลัก แบบนี้ โซ่สองพลิกกลับนะคะ เหมือนเดิมลงที่หลักเดิม ทีหลักเดิม สาม และสี่แบบนี้ โซ่สอง พลิกกลับ ทีนี้เราได้หนึ่ง สอง สาม ได้สามหลักแล้วเราก็จะลดหลักลงนะคะ ข้ามไป อันนี้ไม่เอา ข้ามมาหนึ่งหลัก สอง สาม โซ่สอง พลิกกลับ เหมือนเดิมนะคะ เราจะลดหลักลง ข้ามมาหนึ่งหลัก โซ่สอง พลิกกลับ เมื่อกี้สองแล้ว ทีนี้ลดลงเหลือหนึ่งหลัก โซ่สอง สุดท้ายเราทำหนึ่งหลักอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะให้มันดูแหลม มันจะได้สวยๆเนาะ อ่า ได้แบบนี้จบด้วยโซ่สองครั้ง แบบนี้ แล้วก็ตัดไหมเลย ได้แบบนี้นะคะ เห็นไหม อ่า ทีนี้เราจะทำแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ทั้งหมดห้ากลีบ ก็มาดูตรงนี้ แทงเข็มลงไปหลักตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเกี่ยวไหมมา ทำโซ่สอง และลงที ทั้งหมด สี่ครั้งนะคะ ได้สองแล้ว สาม สี่ เสร็จแล้วโซ่สอง พลิกกลับ ทำทีทั้งหมดสี่หลัก แล้วก็โซ่สองนะคะ พลิกกลับ เราจะทำสี่หลักทั้งหมดสามแถวนะคะ เสร็จแล้วค่อยลดลง ลดหลั่นกันไปเรื่อยๆจนถึง ทีหลักเดียว แต่ว่าทีหลักเดียวเราทำทั้งหมดสองครั้ง แบบนี้นะคะ พลิกกลับ พอครบสามแถวแล้วนะคะ เราก็จะลดหลักลง ให้เหลือสามโซ่สองแล้วพลิกกลับ ลดหลักลงนะคะ ให้เหลือสองหลัก โซ่สองพลิกกลับ ให้เหลือหนึ่งหลัก ข้ามมานะคะ พลิกกลับ ทำหนึ่งหลักอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ จบด้วยโซ่สอง แล้วตัดไหม ก็จะได้แบบนี้นะคะ สองหลักแล้ว สองกลีบแล้ว เราก็จะทำไปอีก สามกลีบรวมทั้งหมดเป็นห้านะคะ ส่วนปลายด้ายตรงนี้ ส่วนเกินก็ตัดออกไปเลย ก็ทำไปให้ครบห้ากลีบนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูตอนจบค่ะ โอเค อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมดห้ากลีบเนาะ ก็จะได้กลีบเลี้ยงแบบนี้ ส่วนตรงวงกลมนี้ก็ดึงด้ายข้างในนะคะ ให้มันพอดีกับตัวก้านเนาะ มันจะได้ไม่หลวม ก็ออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวแพทเทิร์นนะคะ จะลงไว้ใต้ YouTube ให้นะคะ หรือว่าใครไม่ได้ตรงส่วนไหนหรือสงสัยตรงส่วนไหนก็เข้ามาคุยกันได้เนาะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ